สวัสดีครับลูกๆทุกๆคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องประเภทคีย์บอร์ด หรือเปียโนนั่นเองนะครับ มาเรียนรู้ว่าตำแหน่งเสียงของเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดเนี่ย ตำแหน่งเสียงแต่ละเสียงแต่ละที่เนี่ยเขาเรียกชื่อว่าอะไร และต่อจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการสร้างสเกลเสียง โดยเราจะเรียนสเกลแรกก็คือสเกล เมเจอร์ นะครับสเกล เมเจอร์ เพราะว่าบันไดเสียง เมเจอร์ และบันไดเสียง ไมเนอร์ ก็จะเป็นบันไดเสียงที่เราฟังในบทเพลงต่างๆ ทุกๆบทเพลง เราจะมาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์หรือตำแหน่งของเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดตอนนี้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งของเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดกันเลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งของเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตามแผนผังที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยกับตัวเมโลเดียนเองกับตัวแผนผังของคีย์บอร์ด เราจะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งของคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะมีตัวขาวๆเขาเรียกว่าตัว natural natural หรือตัวธรรมชาติ ตัวธรรมชาติก็คือไม่มีตัวแปลงไม่ได้แปลงเสียง แต่ตัวดำๆที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มจะเริ่มสามตัวดำๆติดกัน เว้นมาสองตัวดำๆติดกัน แล้วก็เว้นไปสามตัวติดกัน แล้วก็เว้นไปสองตัวติดกัน ไปสลับกันไปเรื่อยๆ ก็แสดงว่าเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดเนี่ยเสียงเขาจริงๆเนี่ยเราจะเริ่มตรงไหนก็ได้ เขาจะสร้างเริ่มตัวตำแหน่งสองตัวดำๆติดกันเลยก็ได้ อย่างเช่นสองตัวดำๆติดกันเนี่ยตำแหน่งตัวเนี้ยเสียงตัวเนี้ยตัว C เนี่ยเขาก็เรียกว่าตัวโดนะตัวโด โด เรอ่ะต่อไปก็เป็นมี ฟา ซอล หรือซอนนั่นแหละ ลา ที และก็โด เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่าตำแหน่งโดจนถึงตำแหน่งโดเนี่ยมันจะมีระยะห่างกันอยู่ประมาณเนี่ยประมาณเจ็ดหรือแปดเสียงนั่นเอง ก็คือโดเรมีฟาโซลาทีโดเขาเรียกว่าหนึ่ง octave หรือ one ช่วงเสียงเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังนี่ก็คือสเกลหรือการเรียงลำดับเสียงดนตรีของสเกล C major จะไม่มีตัวดำครับเป็นบันไดเดียวในบันไดเสียง major ที่ไม่ติดแฟลตหรือไม่ติด sharp ก็คือบันไดเสียง C major ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือการลงคอร์ด C major ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า หรือเราจะจับแบบนิ้วที่หนึ่งหัวแม่มือนิ้วที่สองเสียงมี นิ้วที่สามเสียงซอน แล้วก็นิ้วที่สี่ก็จะเป็นเสียงโดสูง ยกตัวอย่าง นี่ก็คือ C major เป็นบันไดเสียงที่ไม่มีเครื่องหมายแปลงเสียงเลยยกตัวอย่าง เอาเพลงเก่าๆสักบทเพลงหนึ่งนิดหนึ่งนะครับที่ไม่มีตัวฟาคือตัวที่สี่ไม่มีเสียงทีตัวที่เจ็ดคือไม่มีตัวฟาไม่มีตัวที ยกตัวอย่าง หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเห็นไหม จะไม่มีตัวที่สี่ไม่มีตัวที่เจ็ดเลย เพราะฉะนั้นสเกลเสียง C major จะไม่มีตัวแปลงเสียงอ่าคราวนี้เรามาดูว่า โน้ตแต่ละตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวดำๆนะครับตัวดำๆหรือตามตัวนี้แหละ C สูงขึ้นครึ่งเสียง คือสังเกตนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเสียงดนตรีแต่ละเสียงเนี่ย ห่างกันหนึ่งเซมิโทน หนึ่งเซมิโทนก็คือครึ่งเสียง ครึ่งเสียงทั้งหมดเลยก็เหมือนเครื่องดนตรีสากลทุกชิ้นแต่ละเสียงแต่ละเสียงก็จะห่างกันหนึ่งเซมิโทนหรือครึ่งเสียงนั่นเองแต่พยายามจะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนห้าสิบตังค์อย่างเช่น C สูงขึ้นครึ่งเสียงเขาเรียกว่า C sharp เครื่องหมาย sharp คือเครื่องหมาย sharp ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนรูปสี่เหลี่ยมเหมือนอยู่ในโทรศัพท์เครื่องหมาย sharp คือเครื่องหมายที่แปลงเสียงให้สูงขึ้นกว่าปกติครึ่งเสียง นี่คือเขาเรียกว่าเครื่องหมาย sharp อย่างเช่น C สูงขึ้นครึ่งเสียงเขาเรียกว่า C sharp C sharp สูงขึ้นครึ่งเสียงเขาเรียกว่า D natural D natural D สูงขึ้นครึ่งเสียงเขาเรียกว่า D sharp เห็นไหมแปลงเสียงขึ้นไปครึ่งเสียง D sharp เหมือนกับ D sharp สูงขึ้นไปครึ่งเสียงเขาเรียกว่า E natural ในทางตรงกันข้ามเครื่องหมาย flat เครื่องหมาย flat สัญลักษณ์เหมือนสระเออ่าเครื่องหมาย flat หมายถึงเครื่องหมายที่แปลงเสียงให้ต่ำลงเครื่องหมายที่แปลงเสียงให้ต่ำลงกว่าปกติครึ่งเสียง ก็คืออย่างเช่น E ลดลงก็จะกลายเป็น E flat เหมือน D สูงขึ้นก็จะกลายเป็น D sharp D เช่นเดียวกัน D natural ลดลงครึ่งเสียงก็คือ D flat C สูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือ C sharp เหมือนกับตัวเนี้ยเห็นไม่มีไปฟาเนี่ยเครื่องดนตรีทุกชิ้นเลยในโลกนี้สากลเนี่ยมีไปฟาหรือฟาลงมามีเนี่ยจะครึ่งเสียงเห็นไหมเหมือนกับสายกีตาร์สายกีตาร์สายที่หนึ่งมาตรฐานเลย <coughs> ตั้งเป็นเสียงมี พอเรากดช่องแรกเลยช่องแรกอ่ะห้องแรกมันจะกลายเป็นเสียงฟาทันทีเลยขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งก็คือฟาฟาสูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือฟา sharp ฟา sharp สูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือซอล natural ตรงกันข้ามซอล natural ลดลงครึ่งเสียงก็คือซอลแฟตเห็นไหมซอลแฟตเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นได้ทั้ง F sharp และ G flat หรือซอลแฟตนั่นเองหรือโซลแฟต โซลโซลหรือซอนเราจะเรียกซอนฝรั่งเขาเรียกว่าโซล S O L ซอนสูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือซอล sharp ซอล sharp สูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือ A natural A natural ลดลงครึ่งเสียงก็คือ A flat เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นได้ทั้ง G sharp และ A flat นั่นเอง คือทางดนตรีมันจะมีสองทางลูก ก็คือทาง sharp กับทางแฟตเพราะฉะนั้นถ้าดนตรีเล่นทางแฟตมันจะไม่มี sharp มาปน <coughs> ถ้าบันไดเสียง D เมเจอร์ อย่างเงี้ยมันก็จะติดอยู่สอง sharp ก็คือฟา sharp กับ C sharp อย่างเงี้ย <coughs> เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำว่าแฟตมาปน ต่อไป A natural สูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือ A sharp A sharp สูงขึ้นครึ่งเสียงก็คือ three หรือ B natural B natural หรือลดลงครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น B flat เห็นไหมถ้าบางทีเขาเล่นคีย์อะไรเล่นคีย์ B flat มัน B flat จะเป็นทาง flat A sharp B flat ตัวเดียวกัน C สูงขึ้นครึ่งเสียงเห็นไหมจะไม่มีตัวดำกั้นเลย จะไม่มีตัวตัวเสียงดนตรีเลย มันก็เลย B ไป C หรือ C ลงมา B จะห่างกันครึ่งเสียง เครื่องดนตรีทุกชิ้นเลยครับ เครื่องดนตรีทุกชิ้น หลังจากที่เราทราบถึงตำแหน่งเสียงของเครื่องประเภทคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ต่อจากนี้เราก็จะมาเรียนรู้องค์ประกอบทฤษฎีโน้ตในข้อที่หนึ่งก็คือบรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นนั้นมีไว้เพื่อบันทึกตัวโน้ต หรือบันทึกตัวหยุดหรือบันทึกอ่าบันทึกองค์ประกอบของดนตรีไม่ว่าจะเป็นกุญแจประจำหลักบรรทัดห้าเส้นเครื่องหมายกำหนดจังหวะตัวโน้ตตัวหยุดหรือเครื่องหมายต่างๆ สัญลักษณ์ของดนตรีทั้งหมดจะบันทึกไว้ในบรรทัดห้าเส้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นในบรรทัดห้าเส้นเนี่ย มันจะใช้ข้อที่สองก็คือกุญแจประจำหลักมาควบคุมว่าบรรทัดห้าเส้นแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ละช่องเป็นเสียงอะไร นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในบรรทัดห้าเส้นเนี่ย มันจะมี เส้นอยู่ห้าเส้น แล้วก็มีช่องอยู่ห้าช่อง มีห้าเส้น สี่ช่องนั่นเองอย่างเช่นเส้นที่หนึ่ง ถ้าเป็นกุญแจซอลหรือกุญแจ G clef เนี่ย หัวกุญแจเขาจะคาบเส้นที่สองหัวกุญแจซอลจะคาบเส้นที่สอง เพราะฉะนั้นเส้นที่สองก็คือเป็นเสียงซอนเห็นไหมยกตัวอย่าง เส้นที่สองจะเป็นเสียงซอนจะตรงกับเครื่องคีย์บอร์ด ง่ายๆประมาณนี้ นะ เพราะฉะนั้นเสียงสูงขึ้นไปอีกอยู่ช่องที่สองก็จะกลายเป็นเสียงลา ถ้าต่ำลงมาช่องที่หนึ่ง ก็จะเป็นเสียงฟาตรงกับเครื่องคีย์บอร์ด และก็เส้นที่ หนึ่ง ก็คือเสียงมี เส้นที่หนึ่งเป็นเสียงมีนี่คือหัวกุญแจซอลคาบเส้นที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงดนตรีเนี่ย เส้นที่หนึ่งเราจำไว้เลยเส้นที่หนึ่งเสียงมี เส้นที่สองเสียงซอนเส้นที่สามเสียงทวีนะเส้นที่ สี่เสียงเล เส้นที่ห้าเสียงฟา แล้วในแต่ละเส้นก็จะมีช่อง ช่องที่หนึ่ง เป็นเสียงฟา ช่องที่สองเป็นเสียงลา ช่องที่สามเป็นเสียง โด ช่องที่สี่เป็นเสียงมี นะเพราะฉะนั้น ในบรรทัดหน้าเส้น บันทึกตัวโน้ตได้ เก้าตำแหน่งก็คือเส้น ห้าแล้วก็ในช่องอีกสี่เป็นเก้า เก้าตำแหน่ง แต่เก้าตำแหน่งเนี่ยเขาถึงบอกว่าไม่เพียงพอกับความต้องการเสียงของคนเรา เพราะเสียงของคนเราสามารถร้องได้สูงและต่ำกว่าบรรทัดหน้าเส้น เพราะฉะนั้นเขาจึงเขาจึงต้องใช้เส้นน้อยเข้าช่วย เส้นน้อยเป็นลักษณะเป็นลักษณะดังนี้นะครับ เรามาดูเส้นน้อยใช่ไหมเส้นน้อยเนี่ยบันทึกอยู่ข้างล่างเส้นน้อยหมายถึง เส้นน้อยก็คือ เขาจะบันทึกให้ต่ำกว่าบรรทัดหน้าเส้นหรือสูงกว่าบรรทัดหน้าเส้น อย่างเช่นเส้นที่หนึ่ง เส้นน้อยเส้นที่หนึ่งเนี่ย มันจะเป็นเสียงโด เป็นเสียงโดเส้นน้อยเส้นที่ ต่อมาต่ำกว่าเสียงโดก็คือเสียงทวี แม้ต่ำกว่าโดก็เป็นทวีต่ำกว่าทวีก็จะมาติดเส้นน้อยเส้นที่สองก็คือเสียงลา ตามตำแหน่งของคีย์บอร์ด แล้วก็เส้นน้อยเส้นที่ต่ำกว่าเส้นน้อยเส้นที่สองเนี่ยก็คือเสียงซอนหรือเสียงโซหรือ G เห็นไหมหัวกุญแจโซคาบเส้นที่สอง เส้นที่สองก็จะกลายเป็นเสียงซอน นะครับเป็นเสียงซอน หรือเสียงโซ หรือเสียง G นั่นเอง นี่คือเส้นน้อยที่อยู่ข้างล่างเพลงทุกเพลง ติดเส้นน้อยทุกเพลงไม่มีเพลงไหนไม่มีเส้นน้อยครับนักเรียน คราวนี้เรามาดูเส้นน้อยที่บันทึกสูงกว่าบรรทัดหน้าเส้น ถ้าเสียงดนตรีที่สูงกว่าเสียง G หรือเสียงโซเนี่ย ก็คือสูงกว่าซอนก็คือเป็นเสียงลา เพราะฉะนั้นเสียงลาก็จะติดเส้นน้อยเส้นที่หนึ่ง สูงกว่าลา เห็นไหมเส้นนี้ก็คือเสียงลา สูงกว่าลาก็คือเสียงทรี ก็คือเสียงทรี สูงกว่าทรีก็จะติดเส้นน้อยเส้นที่สองก็คือเสียงโด สูงกว่าโด จะอยู่บนเส้นที่สองก็คือเสียงเล สูงกว่าเลก็จะติดเส้นน้อยเส้นที่สามก็คือเสียงมี เห็นไหมเพราะฉะนั้นเพลงแทบทุกเพลงเลย อย่างน้อยๆก็ต้องติดเส้นน้อยเส้นที่หนึ่งหรือเส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่มีไหมมีเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีทุกเพลง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ เสียงที่อยู่ในบรรทัดห้าเส้นเก้าตำแหน่งเนี่ยมันไม่เพียงพอกับความต้องการเสียงของคนเราอยู่แล้วเขาจึงเพิ่มเส้นน้อยเข้ามาช่วยนั่นเอง อ่าต่อไปนะครับ เรามาฝึก การสร้างสเกลเสียง C major ใน Staff Line หรือในบรรทัดห้าเส้น สมมติครูสั่งให้พวกเราสร้างบันไดเสียง C major เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องรู้ว่า C มันอยู่ตำแหน่งไหนของ บรรทัดหน้าเส้น เราจะใช้กุญแจประจำหลักก็คือกุญแจ Sol หรือกุญแจ G clef นั่นเอง เพราะฉะนั้นเสียงโดเนี่ย มันจะมีอยู่สองตำแหน่งด้วยกัน ก็คือโดที่อยู่ช่องที่สาม กับตำแหน่งโดอยู่เส้นน้อยเส้นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะยึดตำแหน่งเสียง โดหรือ C เนี่ยอยู่เส้นน้อยเส้นที่หนึ่ง เรียงไป อย่าข้ามนะครับเห็นไหมเส้นน้อยเส้นที่หนึ่งเป็นเสียงโดติดเส้นติดช่องติด เห็นไหมติดเส้นติดช่อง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  แปดตำแหน่ง ก็คือบันไดเสียงเมเจอร์เป็นบันไดเสียงที่มีระยะของเสียงห่างกัน ก็คือ สูง จากหนึ่งไปถึงแปดหรือแปดลงมาหนึ่งก็แปดขั้นนั่นเอง อ่าซึ่งระยะห่างของบันไดเสียง major scale เนี่ยก็จะมีระยะห่างก็คือหนึ่งไปสองเนี่ยจะต้องทำให้มันเต็มเสียง สองไปสามก็เต็มเสียงสี่ไปห้าก็เต็มเสียงห้าไปหกก็เต็มเสียงหกไปเจ็ดก็เต็มเสียงก็คือหนึ่งโทนนั่นเอง อ่าตามที่เราไล่ครั้งแรกนะอย่างเช่นโดไปเลเนี่ย เต็มเสียงไหมอย่างหนึ่งไปสองเขาให้เต็มอย่างเช่นตำแหน่ง C หนึ่ง ไปหา D เนี่ยเต็มไหมเราก็มาดู C ไปหา D ถ้าเราดูเนี่ยมันก็เต็มอยู่แล้วเพราะว่าจาก C ขึ้นไป C sharp เนี่ยก็หนึ่ง semitone C sharp ขึ้นมาหา D natural ก็หนึ่ง semitone ก็บวกกันเป็นสองโทนก็คือหนึ่งโทน อ่าสองเซมิโทนเท่ากับหนึ่งโทนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจำแค่สามไปสี่ เจ็ดไปแปดเท่ากับหนึ่งเซมิโทนไม่ไม่ไม่ต้องมาจำหนึ่ง สอง สอง สามเราจำแค่บันไดเสียงเมเจอร์เนี่ยช่วงครึ่งเสียงก็คือสาม สี่ เจ็ด แปดครึ่งเสียง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาพวกเราไล่อีกทีหนึ่งเช่น C ไป D เขาให้เต็มเสียง C ไป D มันก็เต็มต่อไป สองไปสามเขาให้เต็มเสียง D ไป E เขาให้เต็ม D ไป E ก็เต็มเพราะจาก D ขึ้นมานี่ก็หนึ่งเซมิโทน D sharp ขึ้นมาหา E natural ก็หนึ่งเซมิโทนก็บวกกันเป็นหนึ่งโทน นะครับต่อไปมีไปฟา มีไปฟาเขาให้ครึ่งเสียงก็คือสามไปสี่เขาให้ครึ่ง เพราะฉะนั้นมีไปฟาถ้าเราดูตรงนี้มันก็ครึ่งอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปติดอะไรเลยผ่าน ต่อไปสี่ไปห้า ฟาไปซอนฟาไปซอนเขาให้เต็มเสียง เราดูจากฟาขึ้นมาฟา sharp ก็ครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งเซมิโทนฟา sharp มาหา G ก็หนึ่งเซมิโทนเห็นไหมมันก็เลยห่างกันอยู่หนึ่งเสียงเต็ม ต่อไปห้าไปหก ห้าไปหกก็คือซอนไปลา ซอนไปลาเราก็มาดูว่าซอนไปลาเต็มไหมซอนขึ้นไปซอน sharp ก็ครึ่งหนึ่งหนึ่งเซมิโทนซอน sharp มาหา A natural ก็หนึ่งเซมิโทนก็บวกกันได้หนึ่งโทน นะครับสองเซมิโทนเท่ากับหนึ่งโทน ต่อไป ลาไปทีลาไปทีก็คือหกไปเจ็ดในสูตรเขาก็เต็มเสียงอยู่แล้วหกไปเจ็ด เพราะฉะนั้นลาไปทีถ้าเราดูเต็มไหม มันก็เต็มเพราะว่า A ขึ้นมา A sharp ก็ครึ่งหนึ่ง A sharp มาหา B natural ก็ครึ่งหนึ่งก็ห่างกันหนึ่งเสียงเต็มพอดีต่อไปเจ็ดไปแปด เจ็ดไปแปดนะครับเขาให้ครึ่งเสียง เจ็ดไปแปด ทีไปโด ก็ครึ่งเสียงพอดี เพราะฉะนั้นบันไดเสียง C major ไม่ติดแฟลตไม่ติด sharp เป็นบันไดเสียงเดียวในโลกของเมเจอร์ที่ไม่มีเครื่องหมายแปลงเสียงไล่ให้ฟังอีกรอบนึง เช่นโด อ่านิดนึงมองไม่เห็น อันนี้โด นี่ก็คือ C major ไม่ติดแฟลตและก็ไม่ติด sharp เลยนะครับ อ่าต่อไปเรามาสร้างบันไดเสียง D major ถ้าคำสั่งบอกว่าจงสร้างบันไดเสียง D major เพราะฉะนั้นเราต้องมีเขียน staff line หรือบรรทัดหน้าเส้นขึ้นมา แล้วก็เขียนด้วยกุญแจประจำหลักกุญแจซอลหรือ G clef หัวกุญแจซอลก็คาบเส้นที่สองเสียง D อยู่ตรงไหนในบรรทัดหน้าเส้น ถ้าเราดูเสียง D อยู่ตรงนี้เนาะของคีย์บอร์ด ฮัน D เห็นไหมมันอยู่ใต้เส้นที่หนึ่ง ใต้เส้นที่หนึ่งก็คือเสียงเล นี่ เราก็เรียงเลยคราวนี้ระยะห่าง D ตามเตต้าคอร์ด อันนี้เขาเรียกว่าเตต้าคอร์ดนะครับ ไม่ใช่โน้ตตัวกลมนะครับ เตต้าคอร์ด D ติดช่อง E ติดเส้น เห็นไหมมันจะสลับกันติดช่อง ติดเส้น ติดช่อง ติดเส้น ติดช่อง แล้วก็ติดเส้น ครบแปดพอดี อ้าว ลองมาไล่ดู D major เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเพลง D major เนี่ย นักดนตรีทุกคนเขาจะรู้เลยว่า D major เป็นทาง sharp ติดอยู่สอง sharp มันนักดนตรีรู้อยู่แล้ว นะเอามาไล่ดูแต่ละตัว หนึ่ง ไป สอง ในสูตรเขาให้เต็มเสียง หนึ่ง ไป สอง ก็คือ D D เริ่มเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราถ้าเราสร้างเราก็เขียนดินสอก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วสเลอสาม สี่ เจ็ด แปด ไว้เลย ใช้ดินสอขีดเขียนก็ได้นะครับ เราสามารถลบได้ อ้าวมาดูไล่แต่ละตัว หนึ่ง ไป สอง D ไปเลเขาให้เต็ม D ไป อ่าเลไปมีเขาให้เต็มเสียงมันก็เต็มอยู่แล้ว เพราะจาก D ขึ้นไป D sharp นี่ก็ครึ่งหนึ่ง จาก D sharp มาหา E natural นี่ก็ครึ่งหนึ่ง ก็หนึ่ง สอง เซมิโทนก็เท่ากับหนึ่งโทนผ่าน ต่อไป สอง E ไป F E ไป F สอง ไป สาม เขาให้เต็มใช่ไหม สอง ไป สาม เนี่ย จากนี้มานี่มันมันไม่เต็มมันได้เพียงหนึ่งเซมิโทน เพราะฉะนั้น F ก็ต้องเพิ่มเป็น F sharp เราก็เขียนเครื่องหมาย sharp ลงไป เพราะฉะนั้นเวลาเล่นดนตรีทุกครั้งในสเกลนี้ใน D major นี้จะต้องเล่นที่ F sharp ต้องกดตัวนี้เท่านั้นนะครับ ห้ามกดตัวนี้ นี่แหละเหตุผลหนึ่งทำไมนักเรียนเล่นดนตรีผิดเพี้ยนบ่อย เพราะเราไม่รู้จักสเกลหรือทางเดินของเสียง เราต้องเล่นที่ F sharp ต่อไป F เป็นตัวที่อ่า F เป็นตัวที่สาม สาม ไป สี่ เขาให้ครึ่งเสียงเนาะตามสเกลเขาให้ครึ่งเสียง สาม เราก็ต้องไล่ที่ F sharp นะครับ F sharp มา G เป็นไงครับ ครึ่งพอดี ครึ่งพอดีก็ผ่าน ต่อไป G เป็นตัวที่ สี่ สี่ ไป ห้า ในสูตรเขาให้เต็มเสียง ก็เราไปดู สี่ ก็คือเสียง G G ไป ห้า เขาให้เต็ม เป็นไงเต็มไหมครับ เต็มพอดี เพราะ G ไป G sharp ก็หนึ่งเซมิโทน G sharp มาหา A natural ก็หนึ่งเซมิโทน กลายเป็นสองเซมิโทนก็เท่ากับหนึ่งโทน G ไป A ก็พอดีผ่าน ต่อไป A เป็นตัวที่ห้า ลาไป T ห้า ไป หก ในสูตรเขาก็ให้เต็มเสียง ห้า ไป หก ลาไป T เราดูว่าเต็มหรือยัง จาก A ขึ้นไป A sharp ก็หนึ่งเซมิโทน A sharp ขึ้นมาหา B ก็หนึ่งเซมิโทน เป็นสองเซมิโทนก็เท่ากับหนึ่งโทน เพราะฉะนั้นลาไป T เวลาเล่นดนตรีก็กดลากับ T ต่อไปเสียง T เป็นตัวที่หก หก ไป เจ็ด ในสูตรเขาให้เต็มเสียง หก ไป เจ็ด เขาให้เต็ม เราก็มาดูว่า หก เนี่ยเสียง Three เนี่ยไปเจ็ดเนี่ยเสียง T ไปเจ็ดเขาให้เต็มแต่จาก Three ไป C เนี่ยมันให้หนึ่งเซมิโทน เพราะฉะนั้นมันไม่พอ C จะต้องเพิ่มเป็น C sharp เราก็มาเขียนเครื่องหมาย sharp อยู่ที่หน้าเตต้าคอร์ด C เวลาเล่นดนตรีทุกครั้งก็ต้องกดที่ C sharp เท่านั้น ถ้ามากด C ในจะลั่นเพี้ยนเลย ก็เล่นไม่ถูกนั่นเอง ต่อไปเจ็ดไปแปด เจ็ดไปแปดเขาให้ครึ่งเสียงใช่ไหม เราก็มาดูว่าเจ็ดไปแปดเขาให้ครึ่งเสียงเนี่ยมันครึ่งหรือยังเจ็ดเป็นตัว C sharp ตัวที่แปดเป็นตัว D ก็ครึ่งเสียงพอดี เพราะฉะนั้นบันไดเสียง D major ก็จะเป็น ติดหนึ่ง ก็คือเวลาเรียงก็คือจะเป็นโด เร มี ฟาโซ ลา ทีโด โดทีลาโซฟา มี เลโดนะ คราวนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังบันไดเสียง D major นะครับ D major ก็ต้องเริ่มที่ D ตัวที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ เห็นไหมก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหม แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เวลาไล่สเกลก็จะไล่ดังนี้นะครับไล่สเกล นี่ก็คือสเกล C major เออ D major อืมก็คือ D major ถ้าเล่น C C major ก็จะเป็น เห็นไหมจะลงตัวเลตัวโด ถ้าเล่นคีย์ C ถ้าเล่นคีย์ D มันก็ลง D ถ้าเล่นคีย์ E ก็ลง E ถ้าเล่นคีย์ F ก็จะลง F นี่คือการสร้างสเกลเสียง เพราะฉะนั้นเพลงหนึ่งเพลงอ่ะก็สามารถเล่นได้ทั้งหมด สิบสอง คีย์ หรือ twelve signature นะครับ สิบสอง คีย์ อ่าเพราะฉะนั้น นี่ก็คือการสร้างสเกลเสียงบน staff line หรือบรรทัดหน้าเส้น อ่านะเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ชั่วโมงหน้าเดี๋ยวจะบอกอะไรอีกนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ